สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับผม EP นี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมของ Giorgio Armani นะครับผมรุ่น Si Passione นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมของผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นความเข้มข้นระดับ EDP นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Si Passione Intense ด้วยนะครับผมก็คือกลิ่นก็จะมีความเข้มข้น กว่า ตัว Si Passione รุ่นปกตินะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวเมื่อปี 2020 นะครับผม Perfumer นะครับคือคุณ Julie Mars นะครับ ใน Top Note นะครับก็จะมี Blackcurrant นะครับ เป็น Blackcurrant Syrup นะก็คือเป็นน้ำเชื่อมของ Blackcurrant นะครับ แล้วก็จะมี Middle Note ก็คือ Jasmine นะครับ Base Note ก็จะมี White Musk ครับ มี Cedar Patchouli แล้วก็วานิลานะ คือเปิดมาเนี่ย คือเป็นกลิ่นแนว fruity เลยนะครับ แต่เป็น fruity ที่ ไม่ได้เปรี้ยวนะ คือ กลิ่นมันจะออกแนวหวานๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ไม่ได้หวานมากด้วยนะ คือไม่ได้เปรี้ยวมาก แล้วก็หวานมาก เป็นแนว fruity ที่ไม่ใช่ fruity แบบเด็กๆนะครับผม จะออกแนวผู้ใหญ่นะครับ มีความละมุนนะ แล้วก็มีความเป็นกลิ่นแนวแบบ floral ขึ้นมาเบาๆนะครับ รองลงมา แล้วตัวนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่ามันมีความเป็น powdery นะครับผมเข้ามาด้วยนะ คือตัว blackcurrant เนี่ยที่เป็นไซรัปอะครับ คือเป็นน้ำเชื่อมอะนะ คือมันก็ไม่ได้หวานแบบหวานเลี่ยนหรือหวานหยาดเยิ้มแบบน้ำเชื่อมเหนียวๆข้นๆแบบนั้นนะครับ มันจะหวานไปในทาง fruity แบบ ซะมากกว่านะ แต่คือเปิดครั้งแรก มาเนี่ยอาจจะหวานมีความหวานทึบๆหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับหวานเลี่ยนอย่างที่บอก ไม่ถึงกับหวานกลัวมารด้วยนะ คือเป็นหวานแบบ fruity แต่เป็น fruity ที่ดู ไม่แบบ กระโตกกระตาก ไม่แบบไม่เปรี้ยวจี๊ด ไม่หวานจ๋าอะไรขนาดนั้น ผมว่าเป็นกลิ่นที่หอมนะครับ คือก็นึกถึงพวก Blackcurrant นั่นแหละนะครับ คือ มันจะมีความ หอมแบบละมุนละมุนนะครับ คือกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแบบ ใส่ ไปทำงานได้เลยนะ คือเป็นผู้หญิงที่ถ้าใส่ทำงานนะครับ จะเป็น ดูเป็นผู้หญิงแบบแนว working woman นะครับ คือ ใส่สูทใส่กางเกงใส่สูทแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แต่งตัว มีความแบบกระฉับกระเฉงดู ออกแนวเปรี้ยวๆหน่อยทาปากแดงๆนะครับผม หรือว่าจะเป็นแบบทำงานแบบใส่สูทสีแดงทาปากแดงอย่างนั้นก็ได้นะ คือจะดูเป็นลุคที่แบบเป็นผู้หญิงที่แบบมีความ confident นะครับ คือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะ แล้วก็จะแอบติดแนวออกเซ็กซี่นิดๆนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถึงกับยั่วอะไรขนาดนั้นนะครับ คือกลิ่นนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับผม กลางคืนก็คือ ใส่ไป ทานข้าวออกเดท ใส่ไปงานก็ได้นะครับผม คือตัวนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยผมว่าสามารถเป็นน้ำหอมยูนิเซ็กซ์ได้เลยนะ คือผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ คือมันไม่ได้แบบ หวานถึงขนาดแบบเป็น feminine ผมเองผมก็ใช้นะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น EDP นะครับ ก็อยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็น Intense ด้วยนะ ก็ฉีดกลิ่นครั้งแรกเนี่ยมาดมเนี่ยมันจะเข้มมีความค่อนข้างเข้มอยู่เลยนะครับ ก็คือหลังจากนั้นไปเนี่ยกลิ่นมันก็ die down ลงเป็นกลิ่นที่ละมุนนะ จะเหมาะกับ คนที่แบบ working woman ที่แบบทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ เช่น คือเหมาะกับอายุผู้หญิงแบบประมาณสัก 30 ไปจนถึง 40 50 ประมาณนี้เลยนะครับ วัยกลางคนก็ใช้ได้นะครับผม ถ้าคุณใช้เนี่ยคุณจะเป็นผู้หญิงที่แบบดูมีความมั่นใจดูปราดเปรียวกระฉับกระเฉง แบบนั้นเลยอะนะ แล้วพอกลิ่นพอมัน die down เป็น skin scent ไปแล้วเนี่ย มันจะมีความเป็น powdery ติดผิวไปบวกกับความเป็นผลไม้ ในคอลเลกชันมันเนี่ยมันออกมาหลายตัวนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ คนนิยม รู้สึกว่านั้นน่าจะนิยมมากที่สุดกลิ่นหนึ่งเลยนะครับ นะ ก็ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจกลิ่นนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปลองกันได้ที่เคาน์เตอร์นะครับผม ก็แนะนำให้ลองเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างกลิ่นที่เป็นตัว Si Passione ธรรมดากับตัวที่เป็น Intense นะตัว Intense เนี่ยมันจะเป็นขวดสีแดงนะครับ แดงลงมาถึงข้างล่างตรงตัวหนังสือตรงข้างล่างเนี่ยนะ แต่ถ้าเป็นตัว Si Passione ธรรมดาที่ไม่ใช่ Intense นะครับ มันจะ ตรงเนี้ยมันจะใสๆ มันจะไม่แดงนะครับผม ก็ลองไปเทียบกลิ่นแล้วก็ตัดสินดูนะครับว่า เหมาะกับกลิ่นไหนนะ ถ้ากลิ่นนี้มันเข้มไปก็คือก็ใช้กลิ่นที่เป็นตัวธรรมดา แต่ว่าถ้าตัวธรรมดารู้สึกว่าอ่อนไปและกลิ่นเข้มๆก็ลองตัว Intense นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้นะ ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็อย่าลืมไปลองกันได้ที่เคาน์เตอร์ นะครับ ราคาเนี่ยอันนี้เนี่ยผมว่าตัว Intense น่าจะแพงกว่านะครับ รู้สึกว่าอยู่ที่ประมาณ 6,000 หรือยังไงเนี่ยนะครับ 6,000 ต้นๆเนี่ยนะครับ ก็สำหรับ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ